วันนี้พาชมคอนโดหรูติดทะเลย่านบางพระศรีราชาครับ เริ่มกันที่ หนึ่ง ห้องนอนนะครับ เปิดประตูเข้ามาก็เจอทะเลแบบนี้เลยครับ คอนโดที่นี่ระเบียงกว้างมากครับ สามารถที่จะเปิดประตูออกมาชมวิวทะเล ทั้งทางห้องรับแขกแล้วก็จากทางห้องนอนได้เลยครับ ส่วนโซน living ก็จะมีโซฟา มี Furniture built-in และลอยตัวแบบนี้เลย พร้อมแถมแอร์ให้ครบทุกห้องเลยครับ ส่วนห้องนอนก็มีขนาดเตียงใหญ่มากเลยครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีมุมกระจกแต่งตัวแบบนี้เลย มาดูห้องน้ำกันครับผม มีห้องอาบน้ำนะครับ มีฝักบัวแบบ Head Shower แล้วก็ Hand Shower ให้ด้วยครับ บริเวณครัวทำอาหารนะครับ ให้เตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน แล้วก็ซิงค์ล้างจานครับ พร้อมลิ้นชักแบบมาตรฐานครับ เก็บของได้ทั้งด้านบนด้านล่างแบบนี้เลยครับ ส่วนพื้นที่รับประทานอาหารก็ให้โต๊ะมาแบบนี้เลยครับ มีคอนโดพักผ่อนบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ย เหมือนได้ไปเที่ยวทุกวันเลยครับ